สวัสดีค่ะนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะในหัวข้อเทคโนโลยีการตลาดตามสถานการณ์ค่ะนะคะโดยอาจารย์ธิดารัตน์ แซ่ตันค่ะ ค่ะนะคะเรามาดูความหมายของคำว่าอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะอินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะคะที่เราใช้ในการติดต่อนะคะสื่อสารนะคะ กับ การบริการนะคะที่เราเรียกว่า World Wide Web ดับเบิลยู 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 นั่นเองนะคะก็จะเปรียบเปรียบเสมือนนะคะเครือข่ายใยแมงมุมนะคะช่วยให้เราอะค่ะสามารถเชื่อมโยงนะคะกับแหล่งข้อมูลทั่วโลกได้นะคะต่อไปค่ะรูปแบบของธุรกิจในตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ออนไลน์แคตตาล็อกนะคะก็คือร้านค้าบนอินเทอร์เน็ตที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะนะคะจะแสดงรายละเอียดนะคะสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อทางอีเมลหรือโทรศัพท์นะคะเพื่อต่อรองหรือโอนเงินผ่านสถาบันการเงินค่ะ รูปแบบที่สองนะคะก็คือร้านค้าปลีกออนไลน์นะคะก็จะมีลักษณะเป็นร้านค้าบนอินเทอร์เน็ตค่ะนะคะมีการจัดจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคนะคะ โดยตรงนะคะก็จะมีการระบุราคานะคะการขนส่งนะคะสินค้าที่เราอยากได้ก็จะหยิบใส่ในตะกร้านั่นเองนะคะรูปแบบที่สามค่ะก็คือการประมูลออนไลน์นะคะก็คือร้านค้าที่ใช้วิธีการประมูลนั่นเองนะคะอาจไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ก็ได้นะคะ สี่ค่ะนะคะ กระทู้สนทนานะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ และใช้เป็นสถานที่ในการฝากขายสินค้าก็ได้นะคะ ค่ะนะคะ รูปแบบที่ห้าค่ะตลาดกลางซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมานี่แหละค่ะซึ่งก็จะเป็นเปรียบเสมือนศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะเพื่อสินเพื่อซื้อสินค้าเฉพาะนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องนะคะ รูปแบบที่หกค่ะผู้ให้บริการจัดซื้อจัดหาสินค้าหรือบริการนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะที่ให้บริการจัดซื้อจัดหาสินค้าทั่วไปและประสานงานนะคะในด้านของการขนส่งค่ะ รูปแบบที่เจ็ดค่ะนะคะผู้ให้บริการขนส่งนั่นเองนะคะผู้ให้บริการขนส่งสินค้าจะมีเว็บไซต์ในการติดต่อสื่อ สินค้าเนาะให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการบริการนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะการใช้ Facebook เป็นเครื่องมือในการตลาดณปัจจุบันเนาะ ก็จะเป็นที่นิยมนะคะในการใช้ Facebook เปิดเป็นร้านค้าเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งก็คืออ่า ค่าใช้จ่ายนะคะอาจจะไม่มีเนาะง่ายนะคะการทำการทำ Marketplace ค่อนข้างจะง่ายนะคะซึ่งทุกคนอ่ะจะมีบัญชี Facebook กันอยู่แล้วนะคะ อ่ะการเปิดร้านนะคะการเปิดเพจร้านขายนะคะบน Facebook Facebook นะคะก็คือถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะคะเพราะว่า สำหรับคนที่ต้องการทำการตลาดออนไลน์นะคะอย่างที่บอกว่าณปัจจุบันนะคะ เพจนะคะเติบโตอย่างมั่นคงนะคะก็จะเป็นช่องทางที่จะสร้างรายได้นะคะ เข้าสู่ร้านค้าของตนเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือจะต้องมีจุดแข็งของร้านนะคะ ก็อาจจะมีการประกาศให้ลูกเพจได้ทราบนะคะผู้ติดตามได้รับรู้แนวทางการตลาดของเราหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับ กลุ่มลูกค้านะคะ มาดูนะคะการนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในการในการทำข้อมูลทางการตลาดนะคะอย่างที่บอกว่าคอมพิวเตอร์นะคะการนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้กับงานการตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างงานเอกสารนะคะก็คือจะเป็นข้อมูลลูกค้านะคะประวัติการซื้อขายนะคะอ่ะก็อาจจะใช้โปรแกรมนะคะก็คือสำเร็จรูปนะคะ Microsoft Excel นะคะ อ่ะมาดูนะคะเทคโนโลยีนะคะหรือโปรแกรมประยุกต์ที่มาใช้ในงานด้านการตลาดประกอบไปด้วย หนึ่ง การประมาณยอดขายนะคะก็คือเป็นการคาดการณ์นะคะหรือประมาณจำนวนนะคะหรือมูลค่าที่จะต้องขายก็ใช้การคำนวณและค่ะจากผลการสำรวจมาจำนวนประชากรเป้าหมายของกิจการนะคะเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ย จะขายได้หมดไหมนะคะ อ่ะสองการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะคะก็จะเป็นการคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้กับพนักงานนะคะโดยคำนวณจากยอดขายนะคะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนนะคะก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มของตัวสินค้าด้วยนะคะ รายงานยอดขายสินค้านะคะก็คือนี่คือสิ่งที่ เราประยุกต์ใช้ในด้านของคอมพิวเตอร์เนาะเป็นการสรุปยอดประจำเดือนประจำวันนะคะก็และยอดที่ขายคาดว่าจะขายได้นะคะในเดือนถัดไปนะคะเพื่อเอามาประเมินหาทางแก้ไขนะคะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะนะคะการสรุปยอดนะคะอ่ะก็จะเพื่อที่เราจะได้ดูเนาะว่าการทำงานของพนักงานนะคะแยกเป็นหมวดหมู่ต่างๆอ่ะอ่ะเขาทำงาน ดีมากน้อยเพียงใดนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดขายนะคะแบ่งเป็นช่วง ยอดขายประจำเดือนนะคะเพื่อให้ได้ทราบว่าสินค้าไหนอะค่ะขายดีขายไม่ดีนะคะ อ่ะนี่ก็คือนะคะเป็น คลิปสั้นๆนะคะที่จะให้สาระความรู้นะคะกับ ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนะคะในด้านของเทคโนโลยีการตลาดนะคะตามสถานการณ์นะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ